บ่อยากอายคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไร มื้อนี้ไปกันหลายคนพูนค่ะสวัสดีจ้าพี่ข้าวครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีครับ ต้นกล้าอยู่ไหน
ท่านเจ้าสวัสดีครับอ๋อแต่
ครับผม <laughs> ป่ะวันนี้มาในสุดอีหยังกันจ้า วันนี้เราได้รับเชิญไป <laughs> เราแขกผู้มีเกิบ เราจะพากันไปอันนั่นจ้ะ บุญ บุญขึ้นบ้านบ่ยาย
บุญขึ้นบ้านใหม่
เขาฮ้องบุญขึ้นบ้านใหม่จ้ะ บุญขึ้นบ้านใหม่กันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเร็วเร็วเร็วข้ามถนนข้ามถนน เราจะไปงานบุญขึ้นบ้านใหม่กันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าของคนไทยจ้ะ
เดี๋ยวมันลงมาทำไมมันไปหอดไปแล้ว
ผู้ใดไม่ยายตาย
อืมไปสู่เฮียนเขาก็ได้ดอก
ถ่ายคลิปเด้อเว้ามวนมวน
มาม่าดูรองเท้าให้น้องสิ
<laughs>
แมสก็ลืมมันอะไรแต่กุญแจค่ะ
แน่
อุ๊ย
ก็ยังว่าเว้ามวนมวน
ลืมกุญแจนะคะ เออลืมแมสนะคะ
เอ อ อันนั้นทีมนี้ต้องเตือนกันอยู่เรื่อยจ้ะ <laughs> นี่เนี่ยแต่ละคนใส่ชุดไทยเลยนะคะ โอ้ยรองเท้าแดงพุ่นไม่ไงตาย
เออคนละสีนะสามสองเป็นเด็กกับฟ้าวถอดออก
เออเขาอยู่ดอกกับสีปากแมท
ลืมให้อีมิวอารมณ์ให้อยู่
เออ
ได้ยิบเอาอ่ะกุญแจรถเนี่ย
ตอนนี้กำลังมารอกันจ้ะ
เอาลืมติเกรถได้เนี่ย
โอ๊ย
เอาไปเอาวะบ่เอาติเก้รถสิไปได้จังใด
ติเกปะปีน
อืม
ป้ามีแล้ว
ว้ายขอละเมื่อย
ต้นเข่าหอบอันนั้นหอบถุงให้น้อง หอบถุงพายไว้ให้น้อง
ก็แต่ยานว่ามีปีมันเขา
มาม่ามี
เขากัน
จ้ะ
อันนั้น
ยืนล้อกัน อยู่ในกระตาได้แกงอันเห็ดจ้ะ
ถ้าใส่อัน
แกงเห็ดกัน นี่พี่ข้าว พี่ข้าวกับต้นกล้าก็ไป
อืม
จ้ะ
อาเชียปีนเดี๋ยวก็ล้ม
ล้อกันจ้ะล้อคนไทยน้ำกันนี่แหละวันนี้ยายพินผมสลวยสวยสยายเลยนะ
อืม
สวยสวย
สวยเลยเหรอ
รวยสวย
รวยสวย
สวยสวย
จ้ะนั่งรถไปจ้ะนั่งรถอัน
เหมือนวิมานเลยด้วย
ทำเว
นั่งรถไออะไรบ้านเราเรียกอะไรนะ
ทำเว
รถไฟฟ้า
ไม่ใช่
รถไฟ
รถไฟ
บ่แม่นบ้านเฮาแหม
รถ
ก็บ้านเราก็รถไฟตั่ว
ทำเวไม่ภาษา
อีหยังนอบัส
อัน จี พีเอส บ่
รถบัสนี่นะ
มันบ่มีรถบัส
รถบัสมันไม่ใช่
เออ บ้านเฮาก็ฮ้องบัสนี่แหล้วไฟฟ้าเนาะรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า จี พี เอส บ้านเราน่ะ
เออรถไฟฟ้านั่งรถไฟฟ้าไปกันจ้ะ นี่จ้ามาถึงกันแล้วจะเบิงตุ่มข่อยน่ะยายมันต้องขึ้นมาเองบ่รู้มันเป็นหยัง
มองอยู่ป่าเจ้านั่นวะ
อืมแต่โดนละมันขึ้นมาแล้วบ่ลงอืมวันนี้คุณนายสวยสยายมาเลยนะคะ
เออ นานๆนานๆที
คุณต้องถ่ายรูปไว้ดูแล้วนะจ๊ะ
อืม
ไปเอากล้องไปถ่ายรูปตัวเองยืนถ่ายตรงมุมนี้เลย
โอ้ยอย่าจะสะท้ายอะไรล่ะ
สำสาบ่มีแขกน่ะอืมนี่จ้ามาถึงบ้านแล้วสวยงามจ้ะเพิ่นจัดบ้านไว้สวยๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแขกพระยังบ่มาจ้ะเฮามาถึงก่อนอันนี้พี่ข้าวมาพี่ข้าวอืมจ้าสวยๆสิ
ไอ้เฮ็ดงานบ่ เลิกมื้อแลง โอ้ยเขาไปข่อยเฮ็ดเห็นบ่ข่อยสิที่ขอเฮ็ดเขายังบ่ข่อยเฮ็ดอยู่
พูดไทยได้ไหมตัว
พูดได้
หมู่บ้านหั่นน่ะ
เนี่ยพี่ข้าวพูดไทยได้เก่งจ้ะ
กระดาษอยู่ไหน
มาถึงแล้วมีแต่พ่อครัวยายตายให้ลูกให้แม่ยายพินด้วยเรายืนอยู่ในซ้ำสาวบ่มีแขกเร็วๆว้ายดูดูสวยสวยสีสัน
โอ้ยจะฆ่าดูไปอีหยัง แล้วทำไมเอาให้หมามอนอ่ะ
โอ้โห แฝดสยายจ้ะแฝดสยาย
แบบซึ้ง
มา
ไปงานแต่งแอมกันใช่ไหม
มาถ่ายให้เราถ่ายอยู่มุมนี่มันตั้งกล้องงามๆตั้งตั้งกันนี่พ่อครัวจะทำกับข้าวจ้าทำกับข้าวโอ้ทอดอย่างทอดไก่วะ
เอาไปเบียร์โค้ดโทรศัพท์เมลี่
ทอดหมูครับ
ทอดหมูกระเด็นเต็มไปหมดเลยจ้ะวันนี้มีแต่พ่อครัวจ้ะแม่ครัวไม่มี
ขาดแม่ครัวรับสมัคร
ขาดแม่ครัวอันนี้ข้าวเหนียวเพิ่นก็จะเฮ็ดไว้แบบนี้จ้ะอันพ่อครัวเฮ็ดไปโลดเด้อแม่ครัวกำลังอันยากน้ำกล้อง <laughs> ก่อนจะเฮ็ดหยังได้ก็ต้องถ่ายรูปก่อนจับกล้องก่อน
ในห้องในครัวไง
อืม
มันมีหยังซอยล่ะ
จัดเตรียมมันของใส่บาตร
นี่ไงมาถูกเราก็หยิบเอาใส่จาน
เอียงก็อันห้องว่าเอียงก็
พี่ข้าวเอาส้มเอาใส่อัน เอาส้มใส่อัน
ใส่ทุกอันเลยนะลูก
นี่อันนั้น
ใส่ทุกอันลูกเอาใส่จานละอัน
อันเดียวถึงจะใส่หลายเหรอ
หืม
อันนี้แม่นหยังนี่
โอ้ข่อยเบียร์เว้น
นม
โอ้ข่อยว่ามันกะทิ
เจ้า
เจ้าภาพเพิ่นเด้เพิ่นอยากใส่เด้เพิ่นไปเพิ่นใส่กินเพราะว่ามันพี่ข้าวเอาลงข้างล่างลูกเอาขนมขึ้นข้าง
อื ม
ไปไปเลยไปเลย
บนเอาเอาเอาผลไม้หูลูกเอ้ย
อันนี้อันแนวเตรียมใส่บาตรจ้ะนี่เตรียมของไว้ใส่บาตร
มานั่งตักอีแม่
ก็ใส่กี่ลูกอะ
เอาใส่ถุงเก็บไว้ใส่เก็บไว้ไม่ใช่เหรอ
แม่ยายบอกว่าให้ใส่ไว้
ใส่แล้วใส่แล้วนี่ไงนี่ไงใส่แล้วนี่ไง
ครบแล้วลูกดูยังครบยัง
ครบ
ยังยังไม่ครบ
อืมต้องใส่ครบก็ได้ว่ะ
สวัสดีค่ะ
เดมาน้ำไผ่สันน่ะน่ะ
ถ้าเกิดสิขึ้นมาอย่างไร
เออ
ยายไม่ใส่กี่
ตติยัมปิมะยัง ภันเต มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย อ่ะต่อไปเดี๋ยวพระ
ขอบคุณค่ะ